อันนี้เรามาวัดพื้นที่นะครับ แล้วก็ต้องแบบซ่อมหรือเปล่าอันนี้นะดูดิมึงดูดิถ้ากูต้องทำ
อันนี้มันดีขึ้นแล้วนะมึงเข้ามาดูดีกว่าตอนแรกอะตรงเนี้ยมันจะมีตรงประตูอะไรทิ้งไว้ใช่ไหมก็คือกรอบนี่แหละตอนแรกอะกรอบเนี้ยมันเป็นสีเขียวไม่ชอบไปเปลี่ยนใหม่โดนประตูอันเนี้ยกับข้างบนรวมกันอะห้าหมื่นคือแค่เปลี่ยนกระจกนะแล้วก็สีทาใหม่ทางหลังเลยครับอันนี้ลองเปรียบเทียบกับภาพแรกก็ได้นะตรงนี้คือ
โถส้วม
ใช้ไม่ได้เลยไอ้เหี้ยเพดานตรงนี้มีลงมีรูอ่ะจำได้ปะทีแรกอ่ะแล้วก็กระจกตอนแรกมันเป็นแบบพังๆเลยอ่ะกูเปลี่ยนเปลี่ยนแต่กระจกตอนแรกอ่ะกูบอกว่าขอเปลี่ยนกรอบเลยได้ไหมช่างก็บอกว่าผมแนะนำว่าเปลี่ยนแค่กระจกเพราะว่าถ้าเปลี่ยนกรอบอ่ะจะโดนอีกหลายตังค์แล้วกรอบเนี้ยเอาออกไปด้วยไม่ได้เพราะเรามาเช่าอยู่ไงเออว่าอ๋อเออก็มีเหตุผลนะครับเนี่ยงั้นเปลี่ยนแต่กระจกพอเปลี่ยนกระจกใช่ปะมึงเห็นกระจกปะมันจะมีขึ้นไปอย่างนี้ก็ลงมาฝั่งนู้นใช่ปะแปลว่า แปลว่าแมลงเข้าได้ต้องติดมุ้งลวดอีกไอ้เหี้ยเดี๋ยวยังไม่ติดเลยเดี๋ยวจะติดมุ้งลวดอีกแล้วก็ทำครัวอันนี้มึงเห็นท่อนี้ปะ คุยกับช่างไว้ช่างอ่ะวัดครัวแล้วว่าจะวางครัวฝั่งนี้แต่ว่าไปซื้อครัวแล้วเกิดประเด็นว่าหมดเหลือเนี่ยเดียวและอันเนี้ยท่อต้องต่อฝั่งนู้นเท่านั้น ช่างก็เลยต้องถอนท่อตรงนี้ออกเพื่อไปต่อฝั่งนู้น
แล้วก็ไปสร้างซ่อนตรงนู้น
ใช่เป็นเรื่องอีก <laughs> ให้ทายว่าครัวเนี้ยเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
อันนี้หมื่นหนึ่ง
สองหมื่น
โอ้สองหมื่นมึงว่าเท่าไหร่
สองแสน
<laughs> ความเห็นพี่เป็นใครเนี่ยอันนี้ไม่แพงอันนี้ประมาณหมื่นสองแต่อันที่อยากได้อ่ะหมื่นหกหมดเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาติดตั้งแล้วก็อันนี้คืออุปกรณ์ช่างอะไรอันนี้นี่นี่กูเอาที่แขวนมาให้มึงด้วย
นี่อันนี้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 เพื่อนบ้านเรา
ตะเข็บมาจากข้างหลังอ๋อประตูประตูนี้ก็เปลี่ยนตอนแรกประตูพังแบบผุไอ้ที่มาวันแรกอะ ทะลุ <laughs> เปลี่ยนอันนี้โดนไปกรอบประมาณพันหกประตูประมาณสองพันสี่รวมกันสี่พัน ข้างนอกข้างนอกตอนแรกเป็นตะไคร่ครับอันนี้คือดีขึ้นเยอะช่างทำความสะอาดให้นะไม่ใช่แม่บ้านนะช่างทำให้แล้วตอนแรกมันเป็นรูๆเนี่ย เป็นรูเหมือนคนปีนได้เฮียช่างบอกเดี๋ยวอุดให้อันนี้ไม่เสียตังค์เพิ่มอ๋อกูโดนค่าช่างไปห้าหมื่นห้านะทั้งตึกอ่ะอ๋อนี่มึงเห็นมึงเห็นแทงน้ำปะ
ปั๊ม
เออใช่ปั๊มน้ำปั๊มน้ำตอนแรกกูจะติดปั๊มน้ำติดไม่ได้
ทำไม
ท่อมันอยู่ข้างหน้า
อ้าวแล้วทำไง
ถ้าจะติดต้องวางข้างหน้าแล้วเวลาใช้มันดังฟืดฟืดอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ติดถ้าจะติดต้องเดินท่อใหม่หมดเลยแล้วก็ต้องเดินมาข้างหลังทีนี้มาห้องนี้อันนี้ยังไม่ทำความสะอาดเท่าไหร่อันนี้ ซื้อใหม่ <laughs> มาดูวันแรกไม่ชอบซื้อใหม่ให้ทายโดนเท่าไหร่ เออถูกแล้วก็อันนี้ก๊อกใหม่อันนี้หลักร้อยซื้อใหม่หมดเลยประตูด้วยลูกบิดประตูเอาใหม่นี่นิดหน่อยกูเอาใหม่หมดเลยแล้วก็ไฟยังไม่ได้ทำเดี๋ยวไฟจะทำอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาดูข้างบน กูกำลังงงอยู่ว่า ทำไมรีโมทอยู่บนพื้นวะ คือแอร์ติดแล้วสี่ตัวตั้งใจจะติดทั้งหมดหกตัวจะสองยังไม่มีลูกค้าอันนี้แอร์ทั้งตึกโดนไปประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถูกนะสำหรับกูถูกนะเพราะว่าอันนี้เป็นแอร์เก่าอันนี้ก็แอร์เก่าสองตัวที่บ้านมีเหลือแล้วก็ข้างบนซื้อใหม่ข้างบนซื้อใหม่รวมกัน สามหมื่นเจ็ดพัน และค่าติดตั้งสองตัวนี้มันรวมกันแค่ ห้าพัน เองก็เลยถูกไปดูห้องนอนแทนดีกว่าห้องนี้ไม่ต้องไม่ทำอะไรละ
อะไรอ่ะ
เจ็บอันนี้ก็ทำใหม่อันนี้ก็ซื้อใหม่ ห้าพัน เหมือนกัน อันนี้ซื้อใหม่ สามพัน ยังไม่มีสายดินนะยังใช้ไม่ได้อ๋อแล้วก็เหตุผลที่บอกว่าจะไม่ติดปั๊มน้ำแล้วเพราะว่าตอนแรกกูลองเทสละเอ๊ะถ้าคนอยู่ใช้ได้ไหมอะไรเงี้ย
โอ้
กูว่ามันก็เป็นไปได้ไง
แรงนะ
นึกออกปะก็เลยเออไม่ติดละแต่ว่าพอกูมาเข้าห้องน้ำเนี้ยมันไม่มีที่แขวนกูเลยซื้อที่แขวนให้มึงซื้อแล้ว
ครับ
เกือบพันอ่ะ
ที่แขวนแขวนที่อะไรเนี่ย
เออ มันสวย
อ๋อ
<laughs> อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่อันนี้ห้องนอนแทนนะครับ
โอเค
อันนี้มีแอร์ตอนแรกอ่ะเหมือนกันเลยกรอบหน้าต่างที่กูบอกไงว่ากรอบหน้าต่างกูเปลี่ยนใหม่ทั้งตึกรวมแล้วห้าหมื่นกว่าตอนแรกมันเป็นกรอบไม้ที่แบบจิ้มแล้วทะลุเลยอ่ะกูแบบไม่ได้อันนี้ใช้ไม่ได้หรือเป็นตัวนี้ยังไม่ติดมากด้วยนะเนี่ยของมึงหมดเลยนะผู้เฝ้าตึก <laughs> แต่เขาทาสีใหม่แล้วมันดูดีขึ้นเนาะไฟนี่เปลี่ยนไม่ชอบ
หลอดนี้ก็เปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนโอ้ยนี่เรื่องยาวไอ้เหี้ยประตูนี่เรื่องยาวเดี๋ยวจะเพิ่มไฟข้างบนมันมืดกูลองมาเดินแล้วตอนกลางคืนมันมืด
ประตูนี่ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ
นี่อันนี้ประตูนี้ไม่มีทีแรกเขาทำให้ใหม่เปลือง
อันนี้เป็นห้องอะไรนี่
อันนี้จะเป็นห้องเขาเรียกอะไรห้องสวัสดิการเข้ามาเลยก็ได้นะปอนเป็นห้อง มึงกลัวกล้องเหรอ <laughs> คนจะต่ออันนี้มันจะเป็นห้องสวัสดิการตรงที่ปอนยืนอ่ะจะมีทีวี <laughs> ตรงนี้ตั้งใจว่าจะมีทีวีแล้วก็เป็นโซฟาแล้วก็นั่งเล่นเกมมี พี เอส สี่ พี เอส ห้า อะไรเงี้ย
แล้วพูดมาทั้งคลิปกูยังไม่เห็นห้องทำงานเลย
<laughs> อันนี้ตั้งใจเป็นอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มอะไรก็เดี๋ยวค่อยเพิ่มอาจจะมีชั้นวางของลูกค้าตรงนี้นึกออกปะเพราะว่าของลูกค้าเราเยอะมากที่รีวิวเสร็จแล้วมันยังไม่ได้ใช้ต่อจะวางเรียงไว้เผื่อใครจะไปใช้เดี๋ยวเราจัดระบบม่านยังไม่ได้ติดเลยนะไปคำนวณมาแล้ว สี่หมื่น ทั้งตึกไม่แพงนะแต่งบกูตั้งไว้แสนเดียวนึกออกปะตอนนี้สามแล้ว <laughs> อ๋อประตูที่บอกว่าเรื่องยาวเว้ยเพราะว่ามึงเห็นนี้ปะ มึงว่ามันต่ำปะ ตอนแรกกูนึกมันอยู่ตรงนี้ไหมที่แรกอ่ะมันมาเป็นโครงประตูใช่ป่ะแล้วเขาวางพิงไว้กูมาดูทุกขั้นตอนเลยแล้วมันเป็นวงกลมกูตกใจเลยกูอยากได้แบบนี้ ให้มันเป็นวงกลมไหมเหี้ยทีแรกกูได้ถามพี่ทำไมเป็นวงกลมอ๋อช่างเขาสั่งตัดมาครับ ไม่ได้บอกช่างสั่งตัด ช่างสั่งไปแล้วสี่ประตูด้วยนะช่างก็สั่งไปแล้วคืองานไวไงไวจนลืมถามกูอ่ะ <laughs> กูก็เฮ้ยมันไม่ใช่ละกูก็ถามว่าช่างว่าเอ้ยแล้วลูกบิดอันเนี้ยมันจะเป็นแบบทรงไหนเป็นทรงแบบห้องน้ำนะครับ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ออฟฟิศมันจะเป็นแบบนั้นไม่ได้นึกออกปะมันเหมือนบ้านอ่ะกูก็เลยบอกว่างั้นขอเปลี่ยนเป็นแบบนี้อันเนี้ยตัวละเก้าร้อย สองตัวโดนไปอีกพันแปดกูอะแต่ประตูทั้งตึกอย่างที่บอกว่ารวมกันก็ห้าหมื่นจะให้ไปสั่งตัดใหม่กูก็โดนเพิ่มอีกกูก็เลยต้องเปลี่ยนนี้ก็ได้แต่มันต่ำกูเลยไปแก้ข้างบนแทนข้างบนยังไม่ทำข้างบนโดนอีกสามหมื่นนะประตูอะอันนี้คือห้องที่มึงถามหาออฟฟิศเราจะใช้ห้องนี้นะครับนี่มีแอร์แล้วจริงๆมันอยู่ได้แล้วนะสิ่งที่เราจะทำใหม่นะครับเพิ่มไฟคุยกับช่างอยู่ช่างยังไม่รู้ราคาก็ห้องนี้ตรงนี้จะเป็นโต๊ะทำงานที่แรกเราไปคุยกันไว้ว่าเราจะออกแบบโต๊ะทำงานแบบสี่คนคุยกับแทนแต่ว่าพอดูห้องแล้วก็ไซส์แล้วก็ความเติบโตอ่ะตอนแรกจะเป็นหกด้วยแต่เพิ่มเป็นแปดก็คือนั่งกันอย่างนี้ แปดคน ฝั่งหนึ่งจะเป็น editor ฝั่งหนึ่งเป็นครีเอทีฟแล้วกูก็นั่งตรงนี้แหละ กูก็จุ้ยตรงเนี้ยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นทีวี เจ็ดสิบห้า นิ้วสำหรับประชุมงาน ทีวีกับตู้เย็นเราได้สปอนเซอร์ฟรี แล้วก็จะมีไฟตรงนี้ด้วย เพิ่มอีกสองหลุม เพิ่มเยอะเหมือนกันนะ ที่พูดมาเนี่ย แล้วต่อมาตัวปัญหาเลยคือห้องข้างบนที่เราตัดสินใจอยู่ที่เนี่ยเพราะว่ามันใกล้บ้านแล้วก็ถูก ทุกคนเดินทางได้หมดเลย กูก็เลยมาอยู่ที่นี่ แต่ว่าปัญหามันอยู่ข้างบน นี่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 รอยมันจะเป็นแบบไม่แน่ใจมันในกล้องเห็นเปล่า
เห็นอ๋อนี่
ยึกๆมันเป็นรอยน้ำรั่วเก่า ก็คือข้างบนน่ะน้ำรั่ว เป็นเรื่องกูต้องซ่อมดาดฟ้า คือขึ้นไปข้างบนอีกทีหนึ่งเขาซ่อมให้แล้วรอบหนึ่งตัวตึกอ่ะเขาซ่อมให้รอบสองรอบแต่ว่ามันไม่หาย ทนไม่ไหวแล้วซ่อมเองไอ้เหี้ยก็เลยจบไปอีกหมื่นกว่า แล้วก็ตรงนี้ อันนี้เรานึกภาพว่าเดี๋ยวตรงนี้มันจะมีหน้าต่างยาวไปถึงนู้นเราจะทำหน้าต่างที่เป็นกระจกอย่างเดียวเปิดไม่ได้เป็นแค่กระจกแล้วตรงนี้ก็จะมีประตู ตรงเนี้ยกับตรงนู้นโดนอีกสามเกือบสี่อีกสองวัน หมื่นไอ้เหี้ยแล้วแอร์ที่ยังไม่ได้ติดอีกสองตัว ยังไม่ได้มีการสั่งแอร์มารอสปอนเซอร์ ประมาณนี้ก็คิดว่าใกล้เสร็จแล้ว ประมาณนึงประมาณกี่เดือนเองเราใช้เวลาประมาณ แปด เดือน แปด เดือน แปด เดือนในการที่เราจะสะสมเงินเพื่อเข้าออฟฟิศเนี่ยก็ราคาตอนนี้สรุปประมาณคร่าวๆก็สองเกือบสามแหละโดยประมาณนะใช่ไหมอ้าวปอ ปอน <laughs> ราคาสรุปตอนนี้ที่ฟังมาประมาณเท่าไหร่แล้ววะ ไม่รู้อ่ะ โอเค ไปบวกเอา แต่ว่าที่ลงไว้ในบัญชีอ่ะมันสองเกือบสามหลังจากที่ออฟฟิศเสร็จใช่ปะไม่นานเสร็จประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี้ยส่งยื่นจดบริษัทเลยเราจะเป็นบริษัทแล้วเพราะว่าภาษี แรงมากแม่ ก็คือทุกวันนี้เวลาเราเสียภาษีใช่ไหมครับทุกคนทำงานมาจ่ายเงินให้กับภาษี แต่ว่าทุกวันนี้เงินเข้ามาเท่าไหร่บางทีเราก็แบ่งออกให้แทนให้ปอนนึกออกปะให้กับทีมงาน แต่ว่าเวลาให้ทีมงานอ่ะเขาไม่นับเป็นค่าใช้จ่ายในการทำงานไงเพราะมันไม่ใช่บริษัทเป็นบุคคลเพราะฉะนั้นกูรับเต็มก็เลยต้องไปเปิดบริษัทประมาณนี้แหละทั้งตึกอ่ะใกล้จะอยู่ได้แล้วติดประตูติดแอร์ลงเฟอร์นิเจอร์อยู่ได้เลยมีแค่นี้แหละห้องมันกล้องๆหน่อยไม่มีเฟอร์นิเจอร์ประมาณนี้ครับเราไว้เจอกันในตอนออฟฟิศเสร็จโอเคเจอกันบ๊ายบาย